ต่อไปจะพูดถึง น้ำมันพรายนางไม้หรือว่าน้ำมันพรายอัปสร นะครับ พ่อปู่ท่านกล่าวว่า ก่อนจะรู้จักกับน้ำมันพรายอัปสรต้องกล่าวถึงตำนานความเป็นมาให้เข้าใจถ่องแท้ซะก่อน ซึ่งปรากฏในตำนานสืบมาว่า เชิงเขาไกรลาศที่เรียกว่าหิมพานต์เขตเนี่ยเป็นที่อยู่ของจตุบาททวิบาทหรือว่าสัตว์หิมพานต์ ซึ่งปรากฏอยู่ในลวดลายรดน้ำของไทยเรามีนารีผลมีนักศิษย์พิทยาธร คนทัน ตลอดจนถึงพระฤาษี พระฤาษีนี่นั่งบำเพ็ญบารมี เพื่อให้สมเด็จพระศิวะจอมเจ้าเขาไกรลาศได้เห็น แล้วก็เสด็จมาประทานพรซึ่งถือว่าเป็นจุดสุดยอดของพระฤาษีเหล่านั้น พระศิวะจอมเจ้าเขาไกรลาศนี่ทรงประทับอยู่กับ พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีพระมเหสีซึ่งมีอัปสรเป็นบริวารแวดล้อมห้าร้อยนาง หน้าที่ก็คือแสวงหาผลไม้และดอกไม้มาถวายทั้งสองพระองค์ในตอนเย็น หลังจากประชุมเทวสภาแล้วเรียกว่าเป็นหน้าที่ของนางอัปสรที่จะต้องถวายงานเป็นประจำบังเอิญให้ฤาษีโคบุตรเนี่ยมาปลูกอาสม อยู่เชิงเขาไกรลาศ ฤาษีโคบุตรแต่ก่อนนี้เป็นปุโรหิตหนุ่มเชี่ยวชาญพระเวท มีรูปร่างหน้าตาดีเป็นที่หมายปองของสตรี แต่เกิดเบื่อหน่ายการมีชีวิตในราชสำนักก็ออกมาบวชเป็นฤาษี ฤาษีโคบุตรชอบปลูกดอกไม้ประดับอาสมแล้วก็เสกน้ำรดดอกไม้ทุกวัน ดอกไม้นั้นเมื่อมีดอกก็เบ่งบานส่งกลิ่นหอมไปไกล นางอัปสรทั้งห้าร้อยนางก็มาตามกลิ่นดอกไม้จนพบอาสมของฤาษีโคบุตร ก็เลยเข้าไปเก็บดอกไม้ ฤาษีกลับจากหาผลไม้ นางอัปสรเห็นเข้าก็ติดใจในรูปและมนต์เสน่ห์ ที่ฤาษีโคบุตรเสกน้ำรดดอกไม้ ก็เลยไม่เป็นอันทำงาน ตอนแรกๆก็ถวายงานล่าช้าไป แต่พระศิวะก็ไม่ถือโทษโกรธเคือง นานๆเข้าก็ผิดเวลามากขึ้นทุกที จนในที่สุดก็ไม่ได้ถวายงานเพราะมัวแต่ไปตบตีกันอยู่ที่อาสมของฤาษีโคบุตร จอมเจ้าเขาไกรลาศก็ทรงพระพิโรธเมื่อเล็งฌานพบ ก็ส่งพระสุรเสียงลงมาถึงฤาษีโคบุตรและนางอัปสรดังสนั่นหิมพานต์ว่า ดูหรือนางอัปสรและฤาษีหนุ่มโคบุตรทำไมจึงมามั่วสุมกันซะจนเสียงานของตัวเรา จอมเจ้าเขาไกรลาศ เราจะลงโทษเจ้าทั้งหมด ยังไม่ทันที่ฤาษีโคบุตรจะส่งเสียงจักรดก็ปลิวมาตัดศีรษะของฤาษีโคบุตรขาดออกจากตัวตกอยู่ที่อาสม ส่วนตัวนั้นทรงสาปไปเป็นค้างคาวห้อยหัวนอนกลางวันออกหากินตอนกลางคืน แต่เนื่องด้วยฤาษีโคบุตรได้บำเพ็ญพรตมาศีรษะที่ถูกตัดก็เลยไม่ตาย ต่อมาก็มีผู้นำมาเป็นบรมครูทางศิลปินทางร้องรำทำเพลง แล้วก็การแสดง ด้วยเชื่อมั่นว่าเสน่ห์แห่งพระฤาษีโคบุตรยังคงมีอยู่แม้จะเหลือแต่ศีรษะก็ตามที ก็เลยกลายเป็นพ่อแก่ของศิลปินหรือว่าศีรษะพ่อครูมาจนกระทั่งทุกวันนี้ นางอัปสรทั้งห้าร้อยนางทรงสาปให้เป็นนางไม้คือให้อาศัยอยู่ในต้นไม้ ไม่อาจจะเป็นนางอัปสรได้อีกโดยให้ออกจากหิมพานต์มาอยู่ในโลกมนุษย์ และเป็นไปตามกฎแห่งสังวาสคือมีเพศสัมพันธ์กับคนธรรพ์บ้างนักศิษย์บ้างฤาษีบ้างมนุษย์บ้าง แล้วแต่จะอำนวยให้อ่า แต่ก็เป็นที่น่าประหลาดว่า หากนางอัปสรเนี่ยได้สมสู่กับมนุษย์คราใด มนุษย์ผู้นั้นเมื่อเสพสมแล้วก็จะถึงแก่ความตายทันทีเพราะไม่อาจจะต้านทานพลังของนางอัปสร ที่สิงสู่อยู่ในต้นไม้ได้ แต่หากเป็นฤาษีเมื่อเสพสมกับนางแล้วก็เพียงแค่สลบไปเจ็ดวันก็ฟื้นขึ้นมา เพราะตบะที่บำเพ็ญสามารถจะต้านทานแรงของนางไม้ได้นั่นเอง เรื่องที่เกิดขึ้นกับฤาษีปุระก็มีอีกเรื่องหนึ่ง อันว่าฤาษีปุระนี่ถูกนางไม้ยั่วยวนจนในที่สุดก็เผลอได้นางไม้มาอยู่เป็นภรรยา ตัวเองก็สลบไปเจ็ดวันพอฟื้นขึ้นมาก็รู้สึกหิว จึงเจริญฌานเพื่อจะเหาะแต่ก็ทำไม่ได้ ร่ายพระเวทอะไรก็ไม่มีผลเพราะได้เสพสมกับนางไม้จนตบะหมดไปแล้ว ก็เสียใจต้องเดินเท้าออกไปแสวงหาผลไม้มาเป็นอาหาร ครั้นมีแรงแล้วก็ได้คิดว่าตัวเองทำผิดมากก็เลยต้องหมดอำนาจ ก็บอกกับนางไม้ว่าจงกลับไปอยู่ที่ต้นไม้รอจนกว่าฤาษีปุระจะเจริญฌานบำเพ็ญตบะใหม่ ฤาษีปุระก็นั่งเจริญภาวนาสร้างตบะ จนในที่สุดก็กลับมีตบะใหม่และร้อนถึงจอมเจ้าขาวไกรลาศต้องเสด็จลงมาประทานพร ฤาษีปุระได้รับพรแล้วก็ทูลขอวิชาการอยู่กับนางไม้ หรือว่าอดีตข้ารับใช้ของพระศิวะ ท้าวเธอก็ประทานให้อย่างไม่ปิดบัง จากนั้นฤาษีปุระก็มีเมียเป็นนางไม้ แล้วก็ถ่ายทอดวิชาสืบมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ตำนานนี้พ่อปู่ย้ำว่ามีจริงท่านเชื่อถือเพราะว่าพ่อปู่ หมอนาคอีกคนนึงซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านเนี่ยถ่ายทอดให้แล้วก็ตัวท่านก็นำมาใช้อย่างจริงจังพ่อปู่หมอนาคสาธยายคุณลักษณะของนางไม้ ให้ฟังว่าหนึ่งนางไม้จัดเป็นวิญญาณประเภทนางฟ้า มีบาปติดตัวตามตำนานมาบ้าง การที่จะได้เป็นเทวดาหรือว่านางฟ้าน่ะต้องมีกุศลจิตมาก่อนจึงจะมาเป็นได้ จึงมีหิริความละอายและโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปจะทำร้ายผู้คนเป็นไปได้น้อยที่สุด สองนางไม้ไม่กินเครื่องเส้นแบบวิญญาณทั่วไป แต่จะเสพปราณจากธรรมชาติเช่นปราณจากดินแสงแดดน้ำฝนน้ำค้างและน้ำทั่วไป ส่วนอาหารที่โปรดและยินดีมากก็คือส่วนบุญกุศลกุศลที่มีผู้อุทิศอุทิศให้ด้วยการทำบุญหรือว่าแผ่เมตตาให้ เมื่อสวดมนต์เสร็จไม่ต้องเซ่นไหว้ให้เปลืองเวลา สามนางไม้มีอิทธิฤทธิ์เช่นหูทิพตาทิพมีกลิ่นตัวหอม มีอายุยืนยาวนับร้อยปีขึ้นไป อาคมต่างๆก็มีอยู่มากมาย เก่งกว่าพระธุดงค์บางรูปที่ชอบปักกลดให้หวยตามหมู่บ้านและตามนิคมคามต่างๆเพื่อแสวงหาลาภอ่า มักจะเล่นงานบรรดาพระธุดงค์ทุศีลให้เตลิดเปิดเปิง แต่จะมาคุ้มครองป้องกันพระสุปฏิปันโนเมื่อมาปักกลดในเขตของตัว สี่นางไม้ชอบฟังคำสรรเสริญเยินยอ ชอบคนพูดเพราะๆไม่หยาบคาย ผู้ที่เลี้ยงน้ำมันพรายอัปสรหรือว่าน้ำมันพรายชีวจิต จึงจะต้องหมั่นพูดจาหวานๆกับนางไม้นางจะช่วยเหลือให้มีความเจริญทันตาเห็น ห้าจะคุ้มครองรักษาผู้บูชาติดตัว มาบอกเหตุร้ายเหตุดีได้ทุกครั้งและก็ให้ลาภอยู่เสมอ หกบูชานางไม้ไว้กับบ้านก็จะค้าขายดีแล้วก็เจริญรุ่งเรือง เพราะว่านางไม้เนี่ยชอบเรื่องแบบนี้ ก็ดูเสาตะเคียนตกน้ำมันหากบูชาดีๆแล้วก็เฮี้ยนแล้วก็ร่ำรวยทันตาเห็นทีเดียว เจ็ดน้ำมันไพรอัปสรนี่เจิมหน้าผากหรือว่าเสยผมไปไหนมาไหน กลิ่นหอมจะทำให้ผู้สูดดมเกิดเมตตามหานิยมและเมตตาในตัวผู้มีน้ำมันไพร อ่า ไอเรื่องเจ้าชู้แน่ๆนอนนักมีคนถามพ่อปู่บอกว่านางฟ้ามีหิริโอตปะแล้วจะช่วยให้ผู้ชายมีภรรยามากหรือ พ่อปู่หมอนาคก็หัวเราะ แล้วก็บอกว่าเธอเข้าใจผิดแล้ว นางฟ้าหรือว่านางอัปสรแม้ไม่ได้อยู่สวรรค์แต่เขาก็ยังเคารพกฎแห่งสวรรค์ คือเทวดาหรือเทพจะมีนางอัปสรเป็นบาทบริจาริกาอ่ากี่คนก็ได้ดูในปิฎกเก่าที่กล่าวถึงมนุษย์ที่ทำความดีมากๆก็จะไปจุติเป็นเทวดามีวิมานแก้วเจ็ดสีมีนางฟ้าเป็นบริวารหรือว่าเป็นคู่ถึง ห้าพัน องค์ ก็แค่ช่วยให้มนุษย์มีภรรยาแวดล้อมสักห้าถึงสิบคนคงไม่เหนือวิสัย แต่ต้องเลี้ยงดูนะเขาถึงจะช่วยไม่อย่างนั้นหากได้แล้วทิ้งทิ้งคว้างๆเขาก็ไม่ช่วยก็ขอสรุปตรงนี้ว่าน้ำมันพรายจากผีมีดีก็จริงแต่ก็มีร้าย อยู่อีกด้านหนึ่งเหมือนกับดาบสองคมถ้าพลาดก็เลือดอาบ พ่อปู่ก็เลยมักจะใช้ วิญญาณมงคลหรือว่าน้ำมันพรายอัปสรชีวจิตนี่มากกว่า เพราะไม่มีโทษมีแต่ประโยชน์อย่างเดียว รวมความแล้ววัตถุมงคลนี่ถ้าทำจากมวลสารที่เป็นมงคลมันก็จะเป็นมงคลนะครับ ไม่อันตรายมากเหมือนกับที่ทำด้วยมวลสารที่เป็นความน่ากลัวอะไรต่างๆอ่ะ พ่อปู่หมอนาคจึงแนะนำให้ว่าเออถ้าจะใช้ สีผึ้งใช้น้ำมนต์น้ำมันอะไรก็ขอให้ใช้ทางด้านของนางอัปสรเนี่ย อ่ะ จะดีกว่าที่จะไปใช้น้ำมันผีน้ำมันพราย ซึ่งมันน่ากลัวมันแรงก็จริงแต่มันน่ากลัว มักจะมีโทษมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์ครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ